คักเนาะ
การค่ะปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
กราบนมัสการครับปู
อ้าวมาติดตามแนวทาง
ครับผม
เลขประมูลล่างเนาะ
ครับ
เลขประมูลล่างก็ยังเด่นเดินดีนะ
เอาพ่อเฒ่าขึ้นไปซอ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับเลขไอนี่เลขประมูลเหรอ
เพิ่นเจ้า
เอานี่ของเก่า
มีของเก่าอยู่เนี่ย
นะครับผม อ่า
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เลขประมูลล่างงวดนี้ก็มาแล้วได้ FC เที่ยวที่แล้วก็ให้0กับ9เนาะ
ครับ
มาที่
9
มา79ครับปู
79 ส่วนเลขนี้อาจารย์ไม่เอามาลงให้แล้วล่ะ3 ปีไม่หลุดพอลงปุ๊บหลุดปั๊บเลย
อ่า
อาจารย์ก็ซื้อ04บักไหลลอตเตอรี่
อืม
โอ้ยแต่ว่าเกือบได้รางวัลเนาะเกือบได้รางวัลที่ 5ก็ยังมีรอยยิ้มอยู่
แม่นค่ะ
เพราะว่าอาจารย์เอาไว้ก่อนเลยเด้เนี่ย
ครับ
ทันทีที่มาปุ๊บอาจารย์ก็ไปสั่งร้านกาแฟไว้กินเลยแจ่ม
แน่
สามปีบ่หลุดมันบ่ปู
สบาย สบายเลย เนี่ย เลขประมูลเนี่ยเราต้องใจถึงหน่อย
ครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่ฝากบอก FC ก่อนนะว่า เลขประมูลของผู้ใหญ่ใจดีไม่เกี่ยวกับเลขที่อาจารย์จับชุดนะ
ครับ
เลขอาจารย์จับชุดนี้ให้เข้าใจว่าเป็นสูตรของอาจารย์เอง ไม่เกี่ยวกับเลขประมูล
ครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์จะเจาะให้
ครับผมเอา
แต่ถ้าไม่ไปซื้ออะไรดีแล้วเพราะอาจารย์เจาะไม่เคยแตกเลย
ครับ
<laughs> ระวังเด้อพี่น้อง
ไป <chuckles> อัน 04เหมาอันแม่ครัวก็เหมา05ว่า
แต่
โอ้อาจารย์ก็มี7มี9นะแต่เอาไป
ซั่น
ครับ มีครับมี
มันเอาไปจับคู่แต่อย่างอื่น
มี
9 มา79เด้อท่านผู้ชมเด้อ9มา79 นะครับผม
ซะ มีทั้ง7 ทั้ง9ได้ไหม
0กับ 9
อย่าเสียพระไหลเสียพระแล้วเสีย
71 71 91
เสียเสียใจ
ซะเสียไส้ <laughs> เอาเลขประมูลผู้ใหญ่ใจดีก่อนเนาะเอา
อ่ะครับผม
มาวันที่16 มีนา
ครับ
วันนี้ได้แจ่มๆไม่ต้องกลัว เจาะให้เน้นๆแข็งๆแข็งๆเลยอต้นเศรษฐีไม่ผิดหวังแต่ออกมาทีไรหงายเงือบทุกที
จะให้เน้นๆครับผม ง่ายเงี้ยมีดีใจมันถูกป่ะปู
ดีใจด้วย
บัว มันจะได้เป่าน้ำ
บ่ได้เป่าเด้อค่ะอาจารย์
อ่า
เพราะว่าประมูลบนมื้อวานนี่ก็แตก2ตัวพู้นเด้อ
อ่า
ประมูลบน
แตก
ไอ้วิ่งได้อยู่แต่ว่าตัวเจาะนี่ที่
อ่า
ใช่
ตัวเจาะเขานี่โว้ย
เจาะมันเจาะบ่ได้
วิ่งวิ่งนี่มาดีท่านผู้ชม
เป็นตะลิตวนผู้ใดตามอาจารย์เนี่ย
วิ่ง วิ่ง2ตัวยังมา2ตัวเสยเนาะ
เฮ็ด
เอาใจก่อน
เป็นตะลิตวนเนาะ
ค่ะ
เขาได้เลขศูนย์แดงเขายังบอกใส่อยู่โอ้ยพระกันไป
อึดอยู่เดะเนาะอาจารย์เนาะ
เงือดอยู่ได้ศูนย์ตัวเดียวก็ได้
แม่นค่ะ
เฮ้ยมา
อาจารย์ซื้อ04แม่ครัวซื้อ05ว่าหั้นนั่นจนว่าเบิดอินลินเนาะอันพัด
แม่น เขาก็บ่ได้จับใส่เลขประมูลเพิ่นเนาะ
ลอตเตอรี่ ค่ะ
โอ้ยเขาก็ลืมไปเอาตามสูตรก็แล้วกัน
เอา ครับผม
อันนี้เลขประมูลล่างเนาะของผู้ใหญ่ใจดี
เลข วิ่งประมูลมันต้องใจกล้าๆ
ผู้ใดสายหลุดสายวิ่งเด้อพี่น้องเลขประมูลเนี่ย
ถ้าชอบรูดก็รูดเลย2ชุดถูกแน่
เลขประมูลใครมีเลขดีเลขเด่นก็นำมา
เลขประมูลผู้ใหญ่ใจดีมาครับปู
ผู้ใหญ่ใจดี
ครับผม
เอาเป็นแบบใครมีเลขดีเลขเด่นก็ จับคู่เอาแต่ว่าสำหรับอาจารย์แล้วอาจารย์เลี้ยนเอา
ครับ อืม
อาจารย์เลี้ยนเอามันจังได้
ครับ
งวดที่แล้วได้บนเด้งพร้อมเด้2ตัวเนาะ
ค่ะ
ครับ
งวดที่แล้วได้บนเด้งพร้อมอาจารย์ หาค่ากาแฟซื้อดอก พอตื่นเช้าทำวัดสวดมนต์นั่งภาวนามันเหงางกเหงานอน คันได้กาแฟเข้าไปละตาซื่นเลยละบัดนี้เว้ย
ผู้ใดมีตัวเด่นนี่จับใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อ
เขียนถูกได้บัดนี่ 16 มีนาคม
ครับ
67 ได้บ่บ่แม่น 26 2667 ป๊าดเพิ่มอีกเพิ่น100 ปี
แต่ว่าคนก็เบิ่งดีดีเนาะ
เออเขาสิว่า
เพราะว่าได้หลายปีแล้ว
เขาบ่ว่าดอกเขาฮู้อาจารย์ก็บ้าๆบอๆ <laughs> ปั๊มๆเบิ่งๆทีละจังมวน
ค่ะ
มันเลขจังเข้า
ค่ะ
เอาเลขผู้ใหญ่ใจดีล่างมาแล้วเนาะโอ้
ครับ
ถืกใจคัก ถืกใจเข้าสูตรอาจารย์
จังได๋คือว่าถืกใจปู
โอ้ยถืกใจคักเนี่ย ตัวแรกมาแล้วพี่น้องโอ้โห
ห้า โอ้
เนี่ยตัวที่สอง
เจ็ด
เจ็ด
ครับ
แล้วผู้ใหญ่ใจดีบอกว่า ไม่มาด้วยกัน มาให้เห็นแค่ตัวเดียว
57นี่คือดังคักแท้
คนคือเจ็บจับหลายแท้
ลอตเตอรี่เนี่ย
แม่นบ่ค่ะ แม่นบ่
ไม่มาด้วยกัน
นี่แหละจะได้หงายเงือบที่ว่าบ่มานำกันนี่แหละปู
แต่ว่าคันเพิ่นได้บอกนี่แน่นอนอยู่เด้
ไอ้ดับห้า
ของผู้ดับห้า
สังเกตดูผู้ใหญ่ใจดีพูดคำไหนจะเป็นคำนั้นเนี่ย
ถึง
ครับ
ถ้าบอกว่ามาด้วยกันได้นี่ ระวังมาเด้
ค่ะ
ถ้าบอกว่ามาแค่ตัวเดียว ระวังคือกัน
ครับ
ใครจะดวงดีโชคดี
แล้วแต่ใครจะเน้น
คือยังสูตรบนนี้มาถ้าบอกว่ามาด้วยกันก็มาด้วยกัน
ครับ ครับ
ถ้าบอกว่าไม่ได้บอกว่ามาด้วยกันก็คือบ่มา
ไม่มาเอาพี่น้อง
มาแค่ตัวเดียวอันนี้เพิ่นบอกว่ามาให้เห็นแค่หนึ่งตัว
นะครับเนาะ
อ๋อ
นี่นะล่างนะล่าง
ครับ
อันนี้เป็นเลขประมูลผู้ใหญ่ใจดีก็ขอขอบคุณเนาะ
ครับ
สายหลุดสายวิ่งมีเลขดีเลขเด่นก็นำมาจับคู่ใส่เลขห้า
ครับของปูมีจับคู่เห็นไหมครับ หรือ
จับให้สองชุดแคนๆเอาสองชุด
เอาท่านผู้ชม
เปิดตำรา
แคนๆเปิดตำราบัดนี้บ่ผิดเด้อพี่น้องบ่ผิดเด้อพี่ มีวันที่เรียบร้อยมื้อนั้นขอโทษขออภัยบวกผิด
แม่น
บวกผิดคักมื้อนั้นโอ้ยยอมรับอยู่
914 395ผิด
ก่อนอื่นเลย
ค่ะ
เลขเด่นเดินดีอาจารย์ต้นนี่เลขครั้งที่หนึ่งเนาะ
ครับ
โดยเฉพาะตัวท้ายสองตัว7กับ5นี่อ้าวชนแล้วเห็นไหม
ครับ
ค่ะ
7กับ5แต่ในสูตรนี้มาด้วยกันได้ แต่ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่ามาได้แค่หนึ่งตัว
ไม่มาด้วยกัน
มาชนแล้วหนึ่งตัว
ครับผม
เอาทีนี้10ล่างเอามาเลขกระดาษเป่ามีบ่เขียนสูตรได้เบิ่งเผื่อ
มี
FC นำไปเป็นเลขเด่นดี เลขเด่นเดินดี เป็นแค่แนวทางให้เฮาเลือกเลขเด่นนะ
ค่ะ
บ่แม่นเลขดับเลือกเลขเด่นเลือกเลขเด่นได้เนาะมีพี่เต็มเลยบัดนี้เนี่ย สบายมีเรื่องเบอร์บัดนี้บ่ผิดพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อ 5 3
จนเมียตอบคอมเมนต์เนาะ
6 0 3
ครับ
10ล่างอาจารย์ มันจะมีสูตรเดินดีอยู่สูตรนี้6บวก1ได้7เดินหน้าไป1แต้ม8นี่คือ10ล่าง
ครับ
แล้วมันชนไหมเนี่ย ชนไหมเนี่ยเนี่ย
ชนกันที่ 7
ชน 7เนี่ยอ้าว
ครับผม
ทีนี้10ล่างชุดที่2เด่นล่างเดินดี ก็จะมีแบบนี้
ปู
มี
6บวกยังได้7นะครับผม สูตร
6บวก1 คงที่
6บวก1 คงที่ท่านผู้ชม
6บวก 1 คงที่ท่านผู้ชมได้6บวก 1 คงที่
ให้ FC อยากได้สูตรได้พี่น้องเด้อ
อันนี้คือล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน
ครับ ครับผมหลักร้อยบวก1คงที่
เพราะฉะนั้น
ครับ
หา
หลักร้อยจั่งใดอยู่นี่
ก็6หลักร้อยเด้
หน่วยสิบร้อยพัน
หลักร้อย
6หลักร้อย
เนี่ย
เห็นไหม
แล้ว
หน่วย 10ร้อย
โอ้โอ้หน่วยสิบร้อย
มาจับใส่สูตรไหน
หลักร้อยบวก1 คงที่
จับ
ครับ
อาๆๆ
ใส่สูตรนี้นะ FC เลขท้ายเหมือนกันเลขท้ายอาจารย์เลขท้ายครั้งที่3ครั้งนี้เอา2ตัวนี้บวกกัน
ครับ
นี่คือสูตรล่างนะอันนี้คือล่างอย่างเดียว
ครับ
อันนี้คือเด่นเดินดีบนล่างสูตรนี้ยังไม่พลาด3ปีแล้วไปย้อนดูนะเด่นบนล่างแค่75นี่ แค่2ตัวท้ายครั้งที่ 1เนี่ย
ครับ
2-3 ปีแล้วหลุดยากมาบนล่าง
ค่ะ
แต่เลขประมูลชนที่57คิดว่าถ้าจะมา7เราจับสูตรล่างเลยเนี่ย8บวก2เนี่ย8บวก2ครั้งที่1เนาะท้ายครั้งที่1เอา ท้าย ครั้งที่1 3 8 2เอา2กับ8บวกกันเท่ากับ0นับไป1 2ได้เลยเดี๋ยวบาทนี่ได้แล้วเนี่ย
นับเดินหน้าซองบ่คะอาจารย์
นับเดินหน้าเป็น2นี่คือสูตรเดินดีตายตัว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็สูตรเดินดีตายตัวบวก1คงที่
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรา เอามาจับคู่ให้ FC แขน ลองเบิ่งพี่น้อง ต้นเศรษฐีชอบแบบโชะโชะหวยเล่าหวยไทย เตาออกมาย่ำไหนไงเงือบ <laughs> อ้าวทีนี้5ไม่มีแล้วนะถ้ามี5ก็จับใส่
จัดตัวเน้นชนเลย7
<coughs> เนี่ย
70 71 72
ตัวเน้นชนนะไม่เกี่ยวกับเรียกผู้ใหญ่ใจดีนะอันนี้คือเน้นชนของอาจารย์คือ7ทีนี้มันก็จะได้71 72เพราะว่า ศูนย์อาจารย์ดับ
ศูนย์ดับ
ศูนย์ดับแต่ใครชอบก็เอาได้นะมันจะได้
ค่ะ
ครับ
3ตัวคือ0 1 2แต่อจะจับให้แขนหลัก10นะเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เห็นไหมนี่สูตรหลัก10เนี่ย7กับ8 แต่8ไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มี5กับ7ก็จะได้ จับอันนี้เป็นหลักอันนี้เป็นหลัก10ไปก็จะได้อยู่ที่ ต้องเข้าใจนะ FC นะ เดี๋ยวอาจารย์ จักหน่อยกับปั๊มปั๊มเปื่อยๆกับ7 <laughs> 72บัดนี้
71
72
72 อันนี้ตรงๆไม่ต้องกลับนะถ้าออกกลับถือว่าผิด
ครับ อันนี้ของปูจับให้ได้อพี่น้องเด้อ
อันไม่เกี่ยวกับเลขประมูลนะอันนี้คืออาจารย์จับให้
ครับ ครับผม
แล้วทีนี้ก็51แล้วก็52มีแค่นี้พี่น้อง
เอาเลขหาโอ้
อืม
เอาเป็นคือเก่าละ
อืม
ใกล้สิผิดอีกแล้ว
อืม อืม
เว้ยเนาะ และที่บอกว่าตรงเพราะอะไรรู้ไหม ที่ผ่านมาเลข2ไม่เคยออกหลัก10มา
ค่ะ
ครับ
มีแต่ออกหลักหน่วย
<coughs> ครับ
เพราะฉะนั้นยิ่งมั่นใจเลยว่ายังไงก็มาหน่วย เนี่ย จับชนเลขประมูลในจับใส่สูตรอาจารย์แล้วใส่เลขประมูลผู้ใหญ่ใจดีมันก็จะได้เน้น2ชุดนี้เนาะ
ครับผม
อันนี้ล่างตรงแต่อันนี้เป็นรอง
เจ็ด <coughs> 71 72นะท่านผู้ชมเด้อ
71 72เนี่ย
เจ็ดหลักสิบนะครับผม
เนี่ย แต่ถ้าอีกชุดหนึ่ง5ไม่มีตัวชนในหลัก10มี8เนาะแต่8นี่ไม่มีในเลขผู้ใหญ่ใจดีอันนี้จับใส่เลขผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
ก็จะได้อยู่ที่51กับ52พี่น้อง ฟ้าวไปหาลอตเตอรี่
ตัวรอง
ครับเอา
ให้มันได้หลายๆ แต่ว่าอย่าเอาหลายเด้อ
ครับ
เอาไว้พอประมาณ
พอได้รุ่น
ชุดประหยัดก็ดูเองเนาะ2ชุดเนาะ
ครับผม
แต่ใครไปหาแล้ว71 72ไม่มีพี่น้องหา1หา2 เลขเด่นเดินดีเนี่ยอต้นเศรษฐีปู่45ให้แล้วไม่ผิดหวัง
ครับ
ไปร้านใดเพิ่นมีขายร้านนั้นเพราะว่าเลขบ่ดัง เพิ่นบ่ได้เปิดใส่เครื่องเสียง
ไปซื้อหลายๆร้าน
<laughs> ซื้อหลายๆล้าน อย่างน้อย20 ล้านเด้อ
ค่ะ
อาจารย์นี่ใส่แตะอุดรจนฮอดสกลเนาะ โอ้ ล้านละใบเนาะ <laughs> ล้านละใบล้านละใบ <laughs> ร้อยแรกล้านล้านละใบ
เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ
นี่
อาจารย์เดี๋ยว
วันนี้เด้อ
นี่ที่จะส่ง
นะครับผม <coughs>
ฟันตรงนี้ อันนี้ครับรัฐบาล
อันนี้คือ
ครับ
เลขประมูลผู้ใหญ่ใจดีให้มาแต่อจับให้
แล้วก็ส่งให้เขาไปเนี่ยให้
อ่านี่ครับ
เก้า
ส่วนจับคู่นี้ไม่เกี่ยวกับเลขประมูล
วางเก้าตัวเดียว
ครับ
นะบอก FC นะที่
ไม่วางหมดแล้ว
ครับผม
ก็ถูกกันเยอะแยะตัวร้อยอ่ะ
อาจารย์จับคู่นี้ไม่เกี่ยวกับเลขประมูล
มี
ครับ
อาจารย์นำสูตรของอาจารย์มาจับคู่ให้
79 79 ก็มีแต่
ครับ
FC ดู
ที่ไม่ ได้
เผื่อชอบเนาะเผื่อชอบอ่ะขอให้ทุกคนรวยโชคดีมีเงินล้าน
เอา ครับ
ก็รอ
สุผู้สุคนนะ
ก็ยังงวดนี้มันชน
สาธุครับปูเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะพี่น้องเนาะกับเลขประมูลผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวได้อพี่น้องเด้อ16
สาธุค่ะปู่
มีนาคม 2567 นะครับผมเพื่อนให้เด่นมา5 กับ 7 นะครับงวดที่ผ่านมา0 กับ 9 9 มา 79 นะครับปูเขียนสูตรให้เบิ่งพร้อมสูตรหลักสิบ
เนี่ยสูตร ท้ายครั้งที่หนึ่งนี่คือล่างอย่างเดียว
อ่า อ่า
เอาเนี่ยท้ายครั้งที่หนึ่งมันจะได้3 8 2 8บวก2นี่เอาเฉพาะ2ตัวนี้คงที่บวกกันแล้วนับไปเลย
ครับ ครับผม
ตัวไหนดับก็ตัดออกก็จะเหลือเท่านั้น
ครับ
ส่วนอีกสูตรหลักสิบก็คือ เอานำเนี่ยนำเลข6นี่หลักร้อยนี่บวกกัน1คงที่
ครับ
ได้2ตัวคือ1 6บวก1ได้7กับ 8งวดต่อไปก็ทำแบบนี้
ครับ เอาท่านผู้ชม
คือ10 ล่างอ่ะเข้าใจตามนี้
สาธุครับผม ชุดจับคู่นะครับปูจับให้ได้อพี่น้องเด้อปู45อต้นเศรษฐีจับให้นะครับเด่นที่7 7 1 7 2ตัวร่องหา1หา2ครับหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบ่ได้จับให้5กับ7ไม่มาด้วยกันนะครับเพิ่นว่าบ่มานำกันพี่น้องถ้าผู้ใดที่ได้ไว้แล้วก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อผู้ลางคนอาจตอนนี้57ก็มักกันหลายล่าง แต่ว่าเพิ่นว่า5กับ7บ่มานำกันเนาะปู่เนาะ
มาให้เห็นเพียงหนึ่งตัว เพิ่นว่าที่
เอา ท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะให้โชคให้มันครับผม
มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ